แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาแล้วนะคะ สำหรับ นายกรัฐมนตรีคนใหม่อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร แถลงครั้งแรกหลังรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการนะคะ แพทองธารประกาศให้คำมั่นจะทำหน้าที่นายกให้ดีที่สุด พร้อมรับใช้ประชาชนแก้ปัญหาปากท้อง ผลักดันนโยบายเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง ตั้งใจสานต่อดิจิตอล Wallet ปัดข่าวทักษิณสั่งให้ยกเลิกโครงการ เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ก็ต้องส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ล่าสุดนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแถลงหลังรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการว่าตนขอขอบคุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนอีกครั้ง รวมทั้งพรรคร่วมรัฐบาลและประชาชนทุกคน ขอบคุณที่ไว้วางใจเลือกให้ตนเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด วันนี้ ดิฉันให้คำมั่นสัญญาว่าจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด ขอบคุณอดีตนายกเศรษฐาทวีสินที่ทุ่มเท แรงกายแรงใจทำเพื่อประเทศชาติตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาถึงแม้ดิฉันเองจะไม่ได้วางแผนในการเป็นนายกในครั้งนี้มาก่อน แต่ขอให้ทุกท่านมั่นใจว่าดิฉันพร้อมและเต็มใจที่จะรับใช้พี่น้องประชาชนอย่างสุดความสามารถ ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นตำแหน่งที่มีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ พาประเทศชาติผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาต่างๆ และแน่นอนว่า ประเทศไทยของเรายังมีปัญหาเรื่องปากท้องที่รอการแก้ไขอยู่ ดิฉันตั้งใจว่าการได้รับตำแหน่งนี้ดิฉันมีความมุ่งมั่นในการทำให้ปากท้องของพี่น้องประชาชนดีขึ้น ดิฉันมีความตั้งใจที่จะผลักดันนโยบายทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ปัญหายาเสพติดหรือระบบสุขภาพทั่วหน้า สามสิบ บาทรักษาทุกที่ และแน่นอนยังจะผลักดัน Thailand Soft Power อย่างต่อเนื่อง ดิฉันมีความตั้งใจที่จะร่วมงานกับทุกภาคส่วนเพื่อที่จะผลักดันนโยบายต่างๆเหล่านี้ให้สำเร็จลุล่วง ขอให้ทุกท่านได้ติดตามการแถลงนโยบายอย่างเป็นรูปธรรมในเดือนกันยายนนี้ นอกจากนี้นางสาวแพทองธารยังตอบคำถามสื่อ กรณีมีกระแสข่าวว่านายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีสั่งล้มโครงการดิจิทัล Wallet โดยระบุว่าทักษิณไม่ได้สั่งให้ล้ม แต่การทำนโยบายจะต้องหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลด้วย ดิฉันและครอบครัวมีความคิดเห็นเป็นของตัวเองไม่สามารถครอบงำได้ และตัวของคุณทักษิณก็ไม่ได้อยากมีตำแหน่ง แต่ไม่สามารถลบภาพทางการเมืองได้ เพราะว่าเป็นคนที่หลายๆคนในที่นี้ยังเคารพนับถือ เพราะฉะนั้นก็ยังมีคนขอคำปรึกษาตามประสบการณ์ที่ท่านมี ทั้งนี้โครงการ ดิจิตอล Wallet เริ่มจากความตั้งใจกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของประเทศ เราหาเสียงโดยการใช้โครงการนี้ เพราะเราได้ศึกษาสังคมนโยบายและโครงการนี้มาอย่างดีแล้ว ในช่วงเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมาย สภาพเศรษฐกิจของประเทศเปลี่ยนแปลงไป เราต้องศึกษาและรับฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมแน่นอน จะต้องอยู่ในระเบียบพรบของวินัยการเงินการคลังด้วย อันนี้คือสิ่งที่ต้องทำต่อไป แต่ว่าในเนื้อหารายละเอียดจะต้องมีความชัดเจน เป้าหมายคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นความตั้งใจนี้ยังต้องอยู่แน่นอน นี่คือการตอบคำถามของนายกรัฐมนตรี หลังจากที่สื่อมวลชนถามในเรื่องของเงินดิจิตอล Wallet หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แล้วก็จากข่าวสะพัดว่าคุณทักษิณชินวัตรสั่งให้ล้มโครงการนี้ ก็เป็นนั้นว่ากันยายนนี้เตรียมรอแถลงนโยบายสำหรับรัฐบาลชุดนี้อย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะคะ